สวัสดีค่ะเนเน่ Evolution ค่ะ ฝากสนับสนุน Channel Tid-Gunpla ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะฮะ ตัวนี้นี่เลยนี่เลยหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ เป็น high grade นะครับ จากในซีรีส์ใหม่นะครับ ของทาง Sunlight Beyond นะครับ ร่วมกับ Bandai นะครับ ก็คือ Kyoukai Senki นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น number ศูนย์ศูนย์นะฮะ ก็ชื่อของเขานะครับ เดี๋ยวถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ มันอ่านได้ทั้ง MAILeS หรือว่า Mail นะฮะ BYAKUCHI นะครับผม ตัวนี้ run number ที่ ศูนย์ศูนย์ จากเมื่อคืนนะครับ ที่ผมได้ทำการไลฟ์สดต่อดิบให้ดูไปนะครับผมข้อมูลก็ผมมาดูย้อนหลังแล้วมีเพื่อนๆหลายคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมข้ออันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะมีเยอะเลยนะครับ ข้อมูลที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวนี้นะฮะมันไม่ใช่ตัวเอกนะครับ แล้วก็ ตัวเนื้อเรื่องนะครับ บางส่วนก็คืออันนี้มันจะกล่าวถึงประเทศญี่ปุ่นที่ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ก็มีสงครามอะไรกันก็ว่ากันไปนะฮะมีทั้งในส่วนของ Pilot แล้วก็ เอ ไอ นะครับ ก็คือมีทั้งคนขับแล้วก็ในแต่ละคนขับมันจะมี เอ ไอ ของหุ่นด้วยนะฮะส่วนในเรื่องเอ่อเพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวรอแอนิเมชันฉายเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเอกนะครับ ของตัวเอกจะเป็นตัวสีแดงนะที่ชื่อว่าเกนบุนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการประกอบเป็นอย่างไรนะฮะจุดขยับเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน ในส่วนของตัวหุ่นนะฮะทั้งหมดเนี่ยก็คืออุปกรณ์นะครับที่มาจากในกล่องนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ missile นะครับปืนแล้วก็โล่นะครับ ซึ่งที่ทำเพิ่มเติมนะครับ พวกนี้ก็จะทาด้วย gun metal นะครับ พวกนี้ที่เห็นว่าเงาเงาเนี่ยนะครับ ใช้พู่กันทาด้วย gun metal นะครับ แล้วก็ตัวเท้าด้วยนะครับ สีเงินนะครับ มีการระบายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นทั้งตัวนะครับ ก็จะ ทำ weathering นะครับ ด้วยทามิยา weathering นะครับ ปัดๆเอานะฮะก็จะเพิ่ม ให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ มีความเงาเงาในส่วนของ ตัวที่เป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะฮะมือนะครับ ก็ทานะครับด้วยสีเงินนะฮะแล้วก็ตามด้วย gun metal นะครับ ตัวปืนนะฮะก็ทาด้วย gun metal อีกเช่นเดียวกันนะครับ ตัดเส้นเรียบร้อยนะครับ ติดสติกเกอร์เป็นตัวเลขนะครับ ตามนี้ผมใช้หมายเลข ศูนย์แปด นะครับผม ตามนี้แล้วก็มีมือเพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นส่วนมือแบบถืออาวุธนะครับ จุดนะครับที่มีสำหรับน่าจะติด part อาวุธเพิ่มเติมได้ก็คือจะมีแขนนะครับสองจุดตรงนี้นะครับในแต่ละข้างนะฮะแล้วก็ที่ขานะครับตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นรูสามมิลสามารถนำ part อาวุธของอื่นๆแล้วก็ เล่นกับ thirty minute mission ก็เอามาเล่นด้วยกันได้นะผมลองเล่นแล้วนะครับ สวยดีสนุกดีนะครับ สีเงินตรงนี้นะครับระบายด้วยกันดั้ม marker นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ part อาวุธก็อยู่ข้างหลังนะครับ ติดด้วยแพ็คตรงนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ผมขอถอดแพ็คออกก่อนละกันนะครับ เพื่อที่เห็นมุมด้านใน กระโปรงนะครับก็เป็นแบบนี้เอ่อด้านในเนี่ยผมเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนแขนกลด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่ เออเหมือนตามดีไซน์ที่มันหลอกๆมานะครับ ถ้าเป็นสเกลอื่น หรือว่าในอนาคตมันมี Master Grade อะไรเงี้ยนะ ก็น่าจะทำตรงนี้เพิ่มเติม แต่สเกลที่จะตามมาคือหนึ่งต่อสี่สิบแปด ที่เป็นเกนบุนะฮะที่เป็นของตัวเอกนั่นเอง อ่ะ มาดูจุดขยับนะครับ ก็สติกเกอร์นะครับ ก็มีประมาณหนึ่งนะฮะไม่ได้เยอะ ก็จะมีตรงนี้นะฮะสติกเกอร์นะครับ สีทองตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ สีเหลืองนะครับ เป็นสติกเกอร์แบบห่อนะฮะ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้สติกเกอร์นะครับ แบบห่อ ตรงนี้ก็สติกเกอร์แบบห่อนะครับ สีเหลือง ตามนี้นะครับ สติกเกอร์รอบตัวนะครับ อ่ะ หัวนะฮะ ก็ขึ้นลงนะครับ หมุนได้ไปมาเป็น ball joint แต่ว่าเขาจะโยกอย่างนี้ได้ นี่ แล้วก็โยกมาข้างหน้าอย่างนี้ได้ นี่ ตามนี้ ชิ้นแขนนะครับ ตรงนี้บานพับสามารถยกขึ้นได้ นี่ บานพับนะฮะ นี่ แล้วก็ในการเอี้ยวแขนมาข้างหน้าเนี่ย จุดโช้คตรงนี้จะเป็นเหมือนโช้คที่เขาพยายามทำมาให้ดูนะฮะ เป็นดีไซน์ที่ดีนะ ก็จะสามารถพับเก็บได้ถ้าเราเลื่อน เห็นไหม โยกแขนมาเนี่ยโช้คมันจะขยับตาม นี่ โคตรเท่ แล้วตอนไลฟ์สดผมตอบผิดผมลืมใส่ตรงนี้ไปนะ ก็ตามไปดูกันได้นะ ไลฟ์สดมีมีโป๊ะ <laughs> โบ๊ะอะไรเยอะแยะ <laughs> อ่ะ จุดขยับแขนนะฮะ ตามนี้ เจ๋งนะฮะ ตอนโยกมันจะมีกิมมิคตรงนี้ อ่ะ โยกขึ้นตรงนี้นะครับ หมุนได้เป็น ball joint นะฮะ จุดขยับตรงนี้นะครับ นี่ หมุนได้รอบนะฮะ แล้วก็ตัวดีไซน์แขนเขาจะเป็น สาม ชิ้นนะฮะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ จะสามารถขยับอันนี้แยกจากกันได้ อ่ะ แขนตรงนี้ ball joint นี่ แล้วก็ขยับอะไรแบบนี้นะฮะ นี่เป็นจอยกลมนะครับ อันนี้ก็จอยกลมนะฮะ มือหลุดง่ายนะครับ อันนี้มือก็ทำ weathering ไว้นะครับ จะทำ weathering ด้วย marker สีเงินนะฮะ เอ้ย สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวมือก็ทาอย่างที่บอก ดีไซน์ตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ อ่ะ ตามนี้ แล้วก็จุดขยับของเอวนะครับ มันจะเป็น ball joint ตรงนี้นะครับ ก็คือหมุนได้รอบเลยอิสระนะครับ ให้อารมณ์แบบ หุ่นที่แบบเป็น real robot อะไรประมาณนี้นะครับ เออลืมบอกดีไซน์ไปนะ ดีไซน์นี้คือของเออคุณเคนโอคุยามะนะฮะ เคนโอคุยามะก็คือคนที่ดีไซน์เอ่อปู่ จี สี่สิบ นั่นเองนะครับ ปู่ จี สี่สิบ ที่เรายังติดตราตรึงใจกันนะครับอ่ะ เงยนะฮะ ก้ม นี่ ฉะนั้นดีไซน์ของตัวเนี้ยมันก็ออกเหมือนรถอะคล้ายๆรถเลยอะอ่ะฮะ นี่ แล้วก็โยกอย่างนี้นะครับ แล้วก็โยกอย่างนี้ นี่ หมุนได้อิสระ รู้สึกผมจะมีปัญหากับมือชิ้นนี้นะ มือชิ้นนี้มันหลวม ต่อไปกระโปรงหลังนะครับ จะเป็นแกนล็อกตัว C สอง เอ่อ สองตัวนะฮะ จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวที่ติดกับเอว ก็ทำให้ เปิดอย่างนี้ได้ แต่โยกบิดอะไรนี้ไม่ได้ ต่อมาดีไซน์ของขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะฮะ คล้ายๆขานกนะครับ แล้วก็สามารถ โยกอย่างนี้นะครับ นี่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ แล้วก็บิดไปมาตามดีไซน์นะครับ นี่ เตะมาข้างหน้า เพราะมันไม่มีกระโปรงหน้ากั้นนะครับ มันก็เลยเตะได้สูงขนาดนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้อ่ะถ้าเอากล่องออกจะเห็นว่ามันเป็นรูโล่งๆเลยฮะ นี่ ดีไซน์ของขานะครับ มันจะเป็นโล่งตามนี้ แล้วก็พับขานะครับ ได้อย่างนี้ แต่ว่าหักไปข้างหน้าไม่ได้แล้วครับ ได้ตามนี้ ก็ถือว่าเขามีดีไซน์ที่จะป้องกันไม่ให้ขามันงับไปมากกว่านี้นะฮะ ก็คือ ขยับขาเนี่ยตามนี้ แล้วก็ท่อนเนี้ย จะขยับ ได้อย่างนี้นะครับ นี่ พับชิดอย่างนี้เป็นตรงๆนะครับ แล้วก็มาตรงนี้มันจะสุดดีไซน์ตามนี้ ส่วนตัวเท้านะฮะ ตัวเท้าเนี่ย จะขยับได้หลายชิ้นนะฮะ มีหนึ่งชิ้นนะตรงนี้นะครับ สองชิ้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้หมุนได้เป็นสามนะครับ ตรงนี้เป็นสี่ แกนตรงกลางหมุนได้เป็นห้าติดดีไซน์ แล้วก็โยกอย่างนี้ไปคู่กัน นี่ คือจุดเท้าเนี่ย เขาดีไซน์มาให้แบบยืนยังไงก็ ล้มยากนะครับ ล้มยากนี่ ต่อให้ยืนแบบนี้นะครับ ก็ไม่ล้มนะฮะ ต่อไป ในเรื่องของ ตัว part pack นะฮะ มันจะมีแขนกลมาให้นะครับ ก็จะโยกได้อิสระตามนี้ แล้วก็จะเป็นที่เก็บปืนนะครับ ตรงนี้ก็โยกได้อิสระอีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จริงๆดีไซน์เขาจะปิดตรงนี้ นี่ในการติดแพ็คนะครับ ตรงนี้ติดมือไว้เรียบร้อยนะฮะ ตามนี้อุปกรณ์มีเท่านี้เองครับ ไม่ยุ่งยากอะไรนะฮะ ที่เหลือก็เอาไปเล่น post action กันนะฮะ นี่ติดกลับคืนไป ตัว missile ก็ อะไรประมาณนี้ ชิ้นโล่ติดแขนนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ จบสำหรับการรีวิวนะฮะ ตัวเมลนะฮะ หรือ MAILeS BYAKUCHI นะฮะ กล่อง run number ที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นสินค้าตัวแรกของซีรีส์ Kyoukai Senki นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะเมลหรือ MAILeS BYAKUCHI นะฮะก็จะเป็นสินค้ากล่องแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวที่ตามมาก็คือจะเป็นในส่วนของตัวพระเอกนะครับ ก็คือตัวเกนบุนะฮะ แล้วก็จะมี number ที่สองนะครับ เอ่อ ก็จะเป็นบันยิบบูมแมลงนะฮะ อ่า อย่างที่บอกเดี๋ยวซีรีส์มาแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับ หลายๆคนนะฮะบอกว่าผมจะเก็บทุกตัวหรือเปล่าในซีรีส์นี้ ก็ขอดูแอนิเมชันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเห็นมีเพิ่มอีก สี่ ตัวที่จะจ่อคิวลงสำหรับวางจำหน่ายแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น เอ่อ แอนิเมชันในซีรีส์ที่จะสิ้นปีนะครับ ฉายยาวนะ ก็ตัวนี้นะครับ ต่อง่ายนะครับ ไม่เชื่อไปดูในไลฟ์สดได้นะฮะ เอ่อ รูปร่างนะครับ เอ่อ ในการประกอบนะ ผมพูดตลอดคลิปไลฟ์สดเลยว่ามันค่อนข้างจะแปลกตานะครับ แปลกตาในที่นี้คือชอบนะฮะ ก็นานๆทีนะฮะ จะได้เจอดีไซน์ที่มันแปลกประหลาดไปจาก เอ่อ ทรงกันดั้มบ้างนะครับ แล้วก็การต่อไม่ซับซ้อนนะครับ สติกเกอร์ส่วนใหญ่เป็นสติกเกอร์ห่อนะฮะ ก็ใช้ฝีมือในการติดนิดนึงนะครับ แล้วมันจะสวยงามนะครับ สำหรับสายทำสีตัวนี้ผมว่า work นะครับ ชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับ ถอดประกอบง่ายนะครับ ทำสีได้ง่ายแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปในคลิปไลฟ์สดมันไม่มี พี ซี นะฮะ ฉะนั้นข้อต่อก็จะเป็นจากแผง part ชิ้นส่วนของเขาเองทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็โดยส่วนตัวถือว่าแจ๋วนะครับผม กับตัวนี้ในราคาจะอยู่ที่ แปดร้อย บาทถึง แปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ส่วนสำหรับผมผมได้มาในราคา หกร้อยสามสิบ นะครับ เพราะว่าผมซื้อโดยใช้แต้มส่วนลดที่ผมมีสะสมไว้จากทางร้าน Gunpla Village นั่นเองนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปเมลหรือว่า MAILeS BYAKUCHI นะฮะ ในการรีวิวก็ประมาณนี้นะครับผม อ๋อ อีกข้อหนึ่งที่น่าจะเสียดายนะคือก็คือตรง missile เนี่ยมันเปิดไม่ได้นะ ถ้ามัน missile เปิดได้มันจะเจ๋งกว่านี้แน่นอนนะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการรีวิวในคลิปนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ